กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องเบิร์ดสู่คู่สู่คนเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่เตียงทอง channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้กับบ่เตียง สิพาพี่พาน้องเข้าไปทางบ้านนาโพเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็คือสิเข้าไปอ่า <coughs> มื้อนี้เป็นมื้อขึ้นเฮือนไอ้เทพเนาะคือเข้าไปยินดีนำเล่าแหละพี่น้องหลังจากบ่เตียงซื้อเครื่องซื้อของไปให้เราในมื้อนั้นพี่น้องเอ้ยก็ มื้อนี้ก็เป็นอ่ามื้อวันที่ยี่สิบเจ็ดเนาะตรงกับวันเสาร์พี่น้องเอ้ยก็เป็นขึ้นเฮือนใหม่ของเราทางแม่ผู้เพิ่นบอกให้ขึ้นมื้อนี้เนาะเพิ่นว่าเป็นมื้องามยามดีพี่น้องเอ้ยก็โอเคบ่เว้าลายยายกันห้างไปเบิ่งไปชมนำกันว่าบรรยากาศขึ้นเฮือนใหม่เอ้ยเทพสิเป็นแนวใดเนาะคนที่มาร่วมงานนำเรานี่คึกคืนอยู่บ่พี่น้องเอ้ยโอเคไปเบิ่งไปชมนำกันเลยพี่น้อง โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้บ่เตียงก็มาฮอดเฮือนเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะเพิ่นก็พุ่นละอ่ารออยู่พี่น้องเอ้ย มันก็ลมสิงแห้งเนี่ยเนาะช่วงนี้ก็หนาวพี่น้องในบ้านเฮา โอเคบ่ลายยากันห้างไปเบิ่งไปชมนำกันเลยพี่น้อง มากับบ่จันคือเก่ามื้อนี้เนาะ
ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เออ
เฮาก็จะได้ซื้อเครื่องซื้อของมาร่วมงานนำเพิ่นคือเก่าพี่น้อง มีอ่า โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าวันนี้เราก็สิเอาน้ำเอานั่นขึ้นไป ร่วมน้ำเพิ่น อันผู้ชายมาคนเอาน้ำเนี่ย เนาะพี่น้องอ่ามีขนมแล้วก็มีน้ำ น้ำอัดลม โอเคพี่น้องเอ้ยเฮาสิขึ้นไปร่วมเบิ่งพิธีนำเพิ่นเนาะอ่าสบายดีสบายดีนั่งพิงแดดบ่ <laughs> เออโดยไปพี่น้องสบายดีสบายดี <laughs> หนาวบ่ก็นั่งกระจุกกระจอดอยู่เออสบายดีสบายดี
หนาวหนาวหนาวเอิ้นก็มาเราได้ลูกเอ้ย
สบายดี โดยโดยโดย
รอถ่าอยู่
โดยโดย
กันกับคนมีเวียกมีแต่หลายเวียก
สร้างเพิ่นโทรถามเออมาแล้วนะฮอดแล้ว
โดยโดย
ดีแล้วมาก็ได้
เพิ่นว่ามาแล้วมาแล้วดอกอยู่นะ
อืม
มือจบมืองามแล้วบาดนี้
โดยโดยฮะโดยโดย
เออ
อืม
เอาเอาแม่ว่าแล้วแม่ตัวนั้น
อืมเริ่มเลยเด้อ
ฮะ
ผู้มอบนั่นเออคน
เอออันนี้
อ่า
รอถ่าได้เดี๋ยวนี้
มือสันวันดีมือจบมืองามแม่เนาะเออ
เออจับแล้ว ชุมลูกไปใส่มันพูดเจ้าของเฮือนนะ
เออสิบบ้านซาหาบ้านลือเพิ่นว่าในก็ดีจบงามดำดีแล้วมือสันวันดีมือเศรษฐีอมุตตะโชคแล้วมื้อนี้เด้อ
ทำมาจับนะเพิ่นมอบนะ ที่เข้าก็ยังไม่ไข โอ้ยว่าคุณหมอก็ได้
อ่าโชคอันนี้แม่นตกไม้จันทร์คันอันนี้แม่นคันไม้แก้วตกแต่งแล้วจึงได้แต่งย่อมาได้บัดนี้ได้
อืม เออมือจบมืองามแล้วมือนี้
เอ อพระอาทิตย์ขึ้นมือใกล้ก็ว่ามื้อนี้วันนี้เออฮะมือจบมืองามลุกมาไปขี่มาแสดแดดออกอ่าขี่มาพรรัศดรนาวเด้งพุทธปิงกะโลมาพุทธสากะโลมาอะไรมันยืนมันยืนหังมีกว้างขวาง
มือสันวันนี้ ชา
สาธุ
ระบาดเนี่ยเออทั้ง
โดยโดยโดย
ใต้ไทยนะ
บ่าวเตียงทองเพิ่นมาจุดมาช่วยอันนี้ก็ดีให้โชคให้มานให้ร่ำให้รวยคือเดียวละอันนี้ก็ได้
ใต้ในพระเท่าเทียนนั่น
เออเออเออ
ใช่ไหมใช่นะ
ถ้าบ่ได้เพิ่นมาชดมาช่วยก็บ่ได้แล้วได้ติดต่อนอเรื่องมาอะไรก็ดี
โย
ขอโทษเด้อ
ใช่สิไรเนาะ
มายับมายับมาเฮาหนีบให้
มีผู้ใจบุญจินทานน่ะมาสดมาช่วยเฮ้ยอะไรก็ดีอ่ะได้แล้วบาดนี้เอาเอาแล้วบาดนี้แม่หมอสุ
อ่า เอา ใช้อันหมอ
หมอได้
อันเจ้าของเพื่อนนั่น
เออ
มาจับ
ปัดพอดีลูกมาตัน
มีบ่ไผ่ไผ่
ไปดีมาแล้วบ่ไปอยู่ที่ใด
จับกระโตกขั้น
เอาเทียนอันนั้นก็ชื่อ
ไม่มีทางนี้จับผ้าเข้านี่ก็ได้น้อยเอ้ย
เอาก็มีแล้วไปไปทองนี่นี่อ่านี่นี่
จับรถลูกเอ้ย อืมเออเนี่ยนั่นน่ะฮะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมสิเสวันนี้เป็นวันนี้วันทิฏฐิอาสุภลึกถึกกันหน่วยมหามุงคุณยังมีเจ้าพงญาองค์หนึ่งผู้มีบุญเสด็จมาแต่เมืองมั่นคำมาทองมาแสวงหา
มันครับ
จองสถานนาทีตั้งมาตั้งบ้านเพื่อปกสร้างให้อยู่อยู่อยู่ชุมกินนาเย็นความมาเป็นเข็น
บ่ได้
เขตขวางบ่มาไกล
เออบ่มาแล้ว
พระเบตนาไต วาดีบนนั้นนี่แต่ก่อนนากีพระเจ้าสร้างโพธิสมมาพาน เที่ยวโพธิสัตว์นิงกรบอนนางธรณีเอาคำมาปลุกกไว้พาแก่นไทยวา
โย่
อยู่สมัยงาดีหมื่นพันปีป่วยงาไพ
โอ้หมื่นพันปีพอเอาแล้วแม่
สางบ่มีมาตองเจ้าจีได้อยู่งาห้องแก้วงาช่องเงินนาคำเพิ่นนาสีน้ำแก้วแหวนมาให้
เพิ่นนำมาให้แล้ว
คอยช่วงงาใช้ลูกงาลังไหลงามาเจ้าจี มีศักดาฤทธิองค์งาอาจาดปีงานอง
เพิ่นนำมาให้แล้ว
แต่งผากมาหากับทางปาลิญาเมียงามปอดมมาหน่อยนาชื่นนาซอยโสงาพาบัดนี้จักใด
โย่
ผ่านละนาเดิมมาแต่เดิมดางเข้าจัดแจงเข้าหาไม่ไหลหาไม่ปุกงาเฮือนมีใจงาเปลี่ยนทั้งเงียนทั้งงายากแต่งทงงามากทั้งน้ำบางทิ้ง
จับ โย่
ขวาเคียงหาควันนาคมนาเมตนาผาแบกเก่างาป่าดันนาขวาดงงาดอน
บ่มี
เดินเขีย โค้งงาจรเมืองงาแรงเมืองงาเจ้าวันคำมาเศร้าชุนนาเศร้าตาวมาบางงาพองกินสุราแก่มาเขา
นี่ก็เบ้าเตียงทองเพิ่นมาแต่โพดแต่ดงแต่ดอนทำไมนี่ก็เลย โย่
เตือนหงงาเศร้าไงงาแล้วจริงงาไปจงใจงาเขาดงงาเล้ากังงาเล่าไปพบมาไม่ลำมาดัวปอดนาดีใบสี
แน่
มีใบงาสีเอาเป็นนาเสางาแหกแบกควันนาใจพันนาลงตัดไปงาตอง ลำมาเดียสะอาดนี่แมนธรรมชาติไม่งาคำไม่งาคุณลำพันนาล้นเสางาควันเป็นนาคูที่เกิดนาโยแคมาคาง
แน่ไม่คำไม่คูณมีเบิด
ตีนนาดอยงามสนนาร้อนผาอินปกกะไว้ตัดเอางาได้มาถากเป็นนาเสา ไปหาเอาบองอายุดบองอาย้อนเดินเฮงอาหอนเข้างาป่าดงงานา
เพิ่นเอามาให้แล้ว
เวียงอาลาปีเดือนเทมมาทายหลายพมมามือตัวงาเจ้านาเฮงยำมาแรงเขายำมาง่ายปังเป่าปีเดือนนาได้หกงามา กามมาลวงปนนาแรงงาย่อยหำมาพาจุมมาเย็นบละมวนแล้วปุกกะเฮือนหลังงาใหญ่ข้าจักกะแตงขันดอกกะไม้เสินนะเจ้าขึ้นสู่เฮือน
อืมใหญ่ได้
ว่ามาเยอะขวัญนาเอ้ยขวัญนาเฮือนเจ้าหงเจ
เออ ขวัญมานอนมาเด้อบัด
หง สูงหลังอาจยกขึ้นนาแล้วให้งาห่อนอยู่งาเย็นยกเสางาหนึ่งได้งัวไม่ลาย
แหละ
ยกเสางาสองได้ควายเข่างายองยกชาเสางาสามได้งาของเก่ากำยกเสางาสี่ได้คำเก่างาเมินยกเสาหา
โย
ได้เข้าลานนามื่นมางาเนียยกเท้างาหกได้งาเมียงามมานอนเตรียมมากลางยกเท้าเจ็ดได้ลูกกระจางมาแต่งพังงางายกเท้างาแปด ได้ใจงามมายายแจกกันเหล่าของขวัญนะเจ้ารู้ลังไหลงามางัวงาควายเต็มมาคอกสั่งงามาออกเนืองงาน้องเงินนาคำมากองปอแบกเท้าคำ อย่าได้งาแตกเท้างาแหกอย่าได้งาเจสวนเท้างาขวัญให้เจ้ามัน อาปานแถวเหล็กงาแดงให้เจ้างาแข็งปันนาทอนหินนาลาดเหลี่ยมอัดเสางาสูบิน ห้องหนึ่งเอ็มอัดนาไว้แตงบัวงานางเทียมมาทางกลางสานาบองงาแก้วเจ้าของงาเฮือนอาบมาแล้วอยู่ชุมจินนาเย็น
เพียงละเพียงนายมาเนี่ย เพียงโตยาหักเพียงละ
สาวคำให้งาเป็นนาแกนปงงาหอมจัวพันนาวาสาวงาขวัญให้งาเป็นนาแกนจันนาหอมจัวพันนาเมือเพิ่นมาชื่อให้เจ้าใด จำมานายเมื่อจำมาใจให้งาใดของงาดีหุ่งงางาสีปุนนาเป็น ปูนปันเป็นนาห้องห้องลุมมาไว้ผูกสร้างสารนาใหญ่งายาว งายาวห้องงานหนึ่งเอาไว้ลูกกะสาวลูกกะเคยมาสวงงาใจห้องงานหนึ่งไว้ลูกชายลูกจะไปเสนสัมมางาแยง ลูกชายลูกสาวงาแพงเครื่องคำมาพันนาหอยหลอนว่างาใดลูกกะเคยลูกสางาไผ่น้อยๆมาสู่สมมาใจปูงาดี
เออจังหน่อยก็ได้แล้วลูกเคยจะเฮิงเพียง
ห้องงาหนึ่งไว้ตาสังฆงาเจ้ามาเทศนาสอนนาห้องหนึ่งไว้บุงาสานึกถึงคุณงาแก้ว ห้องหนึ่งไว้ปิดหน้าตามารดาปองงาแม่ห้องหนึ่งไว้เท่างาแก่มาจุมมานึมห้องหนึ่งไว้ ตาขุนทางไกลมางาเผาห้องงาหนึ่งไว้โลกาเต้าลานนาเลียนห้องหนึ่งไว้เก็บมา เก็บคำมาหอย ห้องงานนาหนึ่งแอมจวมมาหน่อยให้ลูกกะสาวเขาอยู่งานนอนบัดนี้คอยจากเชิญขวัญเจ้ากลัวเฮือนให้มาอยู่เชิญเอาขวัญลูกกะเต่าให้มาเขา อยู่งาหงว่ามาเยอะขวัญเอ้ย ขวัญนาเจ้าไป พันนาไม่เจ้างาตวนเจ้าอยู่ปังงาแขกขวัญนาเจ้าไปพันนาไม่ เจ้างาเฮกเจ้างาอยู่ ปาน้ำมาหันขวัญนาเจ้าไปพันนาไม่เจ้างาขวัญเจ้างาแหงอาบมานามขวัญเจ้าไปพันนาไม่เจ้างาคำเมาแดดเจงาชวนขวัญนาเจ้าไป ผ่านไม่เสียงอายุเจ้าอาหมมาหลอดก่อนนะเจ้าจะได้ขวัญเจ้าไปพันไม่กับทอดเจ้างาอยู่ห่มกลางดงขวัญนะเจ้า
อืม
ไปงาพันไม่ตุงก่อนนะเจ้าอยู่โคกค่อยค่อยวอยวอยขามเต่างามาเชิญตั้งงาขวัญนนนาลากุมมาลา มาสู่เชิญเอาขวัญโมงาเจ้าให้มาขึ้นชัว หงมาถ้าลงสาง
เออ แล้วบ่แล้วบาดเนี่ย
เฮือนสารบ้านนาไม่มาหอดนั่นแล้วหายหอนยุงเย็นก็ขาดเถินยตาวาลีวาโหปุโรสภากาลังนาคียันติอายุวันโนสุขังพลังสา
เออ
เออ
อ่า
อืม
อืมมันเยินมันเยิน
แล้วบาด
เสียได้ใคร
อ่ะ คือให้แล้ววันนี้
อืม
<laughs> ได้เฮ็ดใหม่แล้วมาให้
ได้กันไหมแล้ว
หืม
อยู่ดีไม่แห้งเลยเฮ้ย อืม
เงินไม่ใช่ยาเต็ม
โอ้
เออโดย
เงินไม่มุงกระเบื้องสังกะสีบาดนี้ยาและใส่ยาเต็มบ้าง
ธรรมดาแล้ว อืม
ยาได้บาดนี้ใส่ยา ยายัง ยายังยายังบาดนี้เด้อ
มันจืดลูกเอ้ย
อืม
ดีอกดีใจบ่เคยได้ลูกเอ้ย
เดี๋ยว
มือก็ให้หมุนมันควันยืนอยู่ดีมีแฮง
เข้า
แน่ควันก็มาลีนะมากินลายที่ใครเช็ดก็เลิกข้าง
อืม
น้ำบ้านน้ำเมืองน้ำพ่อน้ำแม่
เอ้
อยู่ดีมีแฮงเบิ่งบ้านเบิ่งเมือง
คักแล้วคักแล้วนะกินเพียงคักแล้วเนี่ย
มาลูกมา
กินเพียง
ช่วย
ลุงสิผูกให้
บ้านช่วยเมืองให้มันยืนมึง
พูน
ลูกเอ้ย
แม่เจ้าเฮือนเพิ่นก่อน
มาทางใดช่วยลูกช่วยหลาน
อืม เออพี่แป๊ดนี่น้อย
มัน
อื
ตายแล้วเอาคืน
ม
มาสะดวกได้ไปมาทางใด
ก็ได้นี่ ยื่น ขูด
ให้กาดนี้ให้กาดนี้ขอมือเว้นเข็นมือเช่าคอยระงับตับหายไปเสียมือนี้พ้นไปหุ่นเด้
สาธุ
ไปเบิดแล้ว
อตาเว้นตกลุกเขาคอนนอนเขาขอนน้ำเขาเขียว พี่เลี้ยวมาให้พันตาพี่แตกตั้งเฮกแต่นี่เมื่อหน้าทางนี่บ่ให้ลองปองนี่บ่ให้เที่ยวได้แต่นี่ต่อไปบาดนี่มีแต่อันจบงั้นดีกว่าเข้าขวัญเจ้ามาโฮมมาเด้อหมอเมยมาอยู่เฮือนอยู่ซานได้ปลูกกันต่อมองขวัญไว้ได้อันนี้ขึ้นเฮือนไม่ใช่หญ้าดีเลย
มาทางใด
เออให้ตั้งจิตตั้งใจหาเงินหาคำแล้ว
อ่า ไม่ใส่กระเบื้อง
มา
ให้กว้างให้ขวางขึ้นเงินให้ได้มือกำขึ้นคำให้ได้มือกอบเด้อลูกเด้อมันคงขดงแกนแทงเลขให้รวยแทงหวยให้ถึกเด้อมันยืนมันยืน
โย่แทง
อ่า
อืม
ว่าได้ถือว่าได้มันก็รวยแล้ว
<laughs>
มันก็เบ้าเตียงก็ไปมาซอยแล้วอะไรกันนี่
ไม่มาหา
เฮ้ย
แจ้งบ่ถึกแจ้งบ่ถึกเนาะ
อืม
มาสิผูก
เออ พ่อพันบทถืออะไรกันนี่เบ้าเตียงเราจะได้มาช่วยนี่นะ
บ่แต่บอกเอ็นกินไข่บ่นั่นยังอยู่
แทงบ่ได้ถือว่านั้น
อยู่เรือนอยู่ซานอยู่ดีมีแฮงได้บ่เตียงได้เงินเจ้ามาสุขมาช่วย เนี่ยฝาก
ให้หังให้มีชาติ
อยู่ดีมีแฮงไปทางใด
ให้กว้างให้ขวางเลยเฮ้ย
นี้ชาติหน้า
มี
กวาง
ให้เบิ่งให้แยง
กว้างให้ขวางครอบให้ครัว
เราก็ให้มี
ทั้ง
อยู่ดี
ได้บุญ
ลูกทั้ง
กว่า
มีแฮง
กินทาน
เมียทั้ง
เก่ามี
ที่ได้หา
พ่อทั้ง
ทางไป
สุขหา
แม่
มีทางมาไปสะดวกมา
ช่วยหมู่คู่บ้านเมือง
ไปหามาแวได้
สะดวก
สาธุ
อ่ะ
บ่เตียงผู้ให้เพิ่นและเพิ่นเฮ็ดอันนี้
มาหามมา
เฮ็ดขนมเบง
ไม่เท่านี่ละ
อืม
หาม
คันเบนผูก
มามามาพ่อพ่อสิโพกให้
อืม
อืม ให้กวาดดีให้ผาดดีขอบมือเว้นเข็นมาเช่า
ให้มันให้ยืนให้หาสุขหาช่วยหมู่คู่บ้านเมืองอยู่นี่แหละ
ให้ระงับกับหายไปแต่มึงต่อไปพุ่นเด้อไป
เออ
ตาเวนตกลุกเขาคอนอนเขาขวางน้ำเขาเกียวปีเลี้ยวมาให้ตาปีแตกตั้งเหกแต่นี่ไป ให้อยู่ดีมีแห้งและบาดนี้กวาดเข้าขันเจ้ามาโฮมมาอยู่เด้อมาอยู่เฮือนอยู่ชานเจ้าผู้เป็น
อืม อืม
อ่าผู้สร้างผู้สาให้ลูกให้หลานและให้หั่งให้มีเจ้ากระไดเนาะให้กว้างให้
เหลือ
เออ
ขวางเด้อให้เป็นผู้
ให้กว้างให้กว้าง
อ่าสร้างผู้สาแก่บ้านแก่เมืองแก่บ่าวไผ่ราษฎรนี่แล้วลูกหลานเด้อให้หั่งให้มีให้กว้างให้ขวางขึ้นขึ้นให้ได้มือกำขึ้นคำไม่ได้มือกอบเด้อแต่นี่ต่อไปแทงเลขให้รวยแห้งเงยถือได้แต่นี่ต่อไปมันเงินมันเงิน
สำเร็จภาระหน้าที่ความตั้งใจ
สาธุ
เดี๋ยวไปถือลอตเตอรี่หาตัวนั้นให้ช่วยหลายไปแล้วจังหกตัวนะ
อืม โย
เดี๋ยวไปถือมันก็ยังช่วย
แนวมันแล้ว
อืม
ช่วยอยู่แล้วเพิ่นนะ
สาธุ
จะให้ซื้ออยู่นะซื้อหกตัวนี่ช่วยหลายกว่านี้อยู่นะอืม
มันบ่ถึงเนาะ
อืม แต่เราบ่ถือเรายังหา ช่วยหานั่น
โอ้ย
ให้เราซื้อหกตัวคนนี้
อืม
เที่ยวโพดมนุษย์มนาเฮ้ย
อ่า
ให้มีบนอยู่บนเช่า ดีแล้ว
ยังไม่ยัง ยังยัง
จูนหัวกูนะ
ดูดู เออเรื่อยไปลูกอยากอ่ะ เอ๊ะ อยากไม่กู อืมเป็นกระมันกันยืนนั่นแล้วเฮ้ย
อืม
อยู่ดีมีแฮงเลย
อืมบ่เป็นอะไรอีก
ไปชดไปช่วยคนทุกข์คนยากลูกเอ้ยให้มันให้
มันยืนก็แล้วเนาะ
โย่มันยืน
ยืน
มีเงินคำเงินล้านก็บ่มีความหมายเลย
แฮง
นะ
เบิ่งให้แยงให้พ่อแม่
อันร่างกายบ่แข็ง
ดีมี
บ้าน
แรง
แหงโย่
เมืองเลย
อ่า
น้ำมันนะ
ให้กว้างให้ความชาตินี้ชาติหน้าต่อไป
หยอกแล้วเจ้าสิบอกให้เงินล้านเงินแสนก็บ่มี
นี่ดีกว่าเขาเด้อว่าเตียงทองเด้ออยู่ดีมีแฮงเด้อเนาะขึ้นเฮือนใหม่เอ้ยเทพได้บาดนี้แล้วเรียบร้อยแล้วให้อ้ายก็อยู่ดีมีแฮงให้เป็นผู้ช่วยต่อไป
อืม
ไปหามาแว่คือเก่า
อีกเด้อเพิ่งลูกเพิ่ง เป็นห่มโพห่มไทรเด้อบ่าวเด้ออยู่
ให้เบิ่งให้แยงคือเก่า
โย
ดีมีแฮงให้มันยืนมันยืนจะร่ำจะรวยเด้อ
อืม
มันให้ยืนนะ
สาธุโดย
ฉันบ้านฉันยืน
จากไม่ตายเลย
โอ้ยไปแล้วบ่
เจ้าเสียที่ได้
ยาย
เอาเอ้ยให้อยู่ดีมีแฮงเด้อบัดนี้เด้อขึ้นเรือนใหม่ใส่หญ้าเต็มแล้วก็
อืม
ให้อยู่ดีมีแฮงก็ให้ร่ำให้รวยเนาะให้เบิ่งลูกเบิ่งอะไร
ไม่ใช่กระเบื้องมุงสังกะสีผู้ใดบ้านนี่น่ะยาได้มุงยาแพรกมุงนายาคามุงที่นะ
โดยโดยเอา โดยโดยเอา
อืม มีแต่ใส่กระเบื้องสังกะสีได้บาดนี้ได้
มามา อ่าอยู่ดีมีแฮงเด้อบัดนี้เด้ออัน
โดย
เบิ่งลูกเบิ่งหลานอยู่นี่แหละเนาะ
ดีมีแห้งน้ำลูกนะไปหามาแว่ได้ลูกก็ได้ไหมป้าให้ไล่นะ
อ่าโดยโดย โดยโดยโดย ตัวนี้อ้ายก็ให้อยู่ดีมีแฮงเด้ออ้ายเฮ็ดเรือนเฮ็ดชานให้คนก็ ให้ มันให้ยืนให้ร่ำให้รวยกว่าเก่าเนาะให้อยู่ดีมีแฮงหั้นแหละ
ดีมีแห้งให้รวยคือไอ้เตียงทองนะ
อ่า โดยโดยสาธุ เฮาก็บ่ได้รวยเด้อ
ไปรวยกับยาลูก
บ่รวยเลยแต่ว่าอยากให้รวยอีกบาดนี้
เออ โดย
เน้ม
เอออยากให้ถือเลขถือหวย
ไปชุดไปช่วยแบบนี้นะ
ย่อพาเข่าก่อนเด้อบัด
อืม โอเคเนาะพี่น้องก็จบพิธีบัดนี้พี่น้องเอ้ย เอาอันนี้ขนมเอาออกไปยายกินเด้อเด้อข้างนอกพุ่นเด้อยายรถยายรถออกไปยายรถ อ่า
อันนี้คือได้แล้วกัน
ไว้นี่แหละน้องกันเลย
โอเคเนาะพี่น้องมันก็สิลมๆหนาวๆแน่มื้อนี้ คนมาร่วมงานก็นั่งกระแจกกระจายอยู่ทั้งลุ่มเพิ่นก็มีพี่น้อง พิงแดดมันหนาวเนาะ บ้านเฮาก็หนาวแฮงอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย โดยโดยโดยจบพิธีแล้วโดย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 
ขอบอกเข้าใจให้คำไปคุณน้อยๆเด้อ เด้อลูกเด้อ
โดยโดยโดย
หน้าคุณหลัง
สาธุ
มันกันกับมันข้าวเวีย
อ๋อ
เอ้ยพูดไปสนามชัยพูด
เจ้าเจ้าเจ้า
เออลูกนั่นน่ะ
มามาเอาเอาเอาได้พี่เลยมากันนี่ มาเชื่อนี่
โอเคเนาะพี่น้องวันนี้เพิ่นก็กำลังสิรับประทานอาหาร เอ่อก็มีซั่วไก่พี่น้องเอ้ย เนาะ เอาเอาเอามามาเข้ามากินน้ำกันเด้อโดยโดย มาพี่น้องมารับประทานอาหารน้ำกันบัดนี้พี่น้องเอ้ย โดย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  มี อาหารเพิ่นก็มีซั่วไก่เนาะพี่น้องเนาะ
เออ
อันนั้นจะ
ซีอยู่น้ำ
โอเคเนาะพี่น้องบัดนี้ก็
นี่
อ่าสิให้เรามาขอบมุกขอบใจหรือว่าขอบบุญขอบคุณเจ้าของเงินเพิ่นแหละ
เอานั่งตะม็อบ
อ่า ลูกเรามีหกคนบ่ทั้งเบิด
โดย
อ่าอันนี้ผู้หนึ่งผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่
อ่าแล้วก็ผู้ต่อมาเลย
ผู้นี้ ผู้นี้
อ่า
แล้วก็ ผู้นี้ผู้บวช
ผู้ ผู้ใหญ่ชุดเลยซะ
ผู้ใหญ่ชุดผู้กกน่ะเอาเมีย
เออแบบอีกคนหนึ่งได้ซะ
คนหนึ่งกับอันนี้แล้วก็ผู้บวชบ้านโคก
อ่าโดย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 อีกคนหนึ่งน่ะไปบวช
โดย
ไปบวชอยู่ไสเนาะ
อยู่บ้านโคก
โอ้จักปีเพิ่นน่ะ
สิบสี่
ผู้ใหญ่ชุดได้จักปี
เดี๋ยวจักแล้วหดเช้าเลยเช้าเอ็ดปี
โดยโดยโดยผู้นี้ได้ซะ ชื่อจักปีนี่ชื่อชื่อหยัง
สิบแปด ชื่อดอน
อืมจำบ่ได้บ่
จำไม่ได้
ลูก เออผู้นี้ได้จักปี
สิบสาม
อื
ตรงนี้บ่เฮ็ดใบละ
ม
อืมไปเฮ็ดก็เกิดแล้วเกิด
โศกละเกิดอยู่ ธรรมชาติ
จื้อน้ำหมู่อันนี้ก็
อืมๆบัดอันอันอันนี้ผู้ใดผู้ต่อมาเด้ผู้นี้บ่
สิบ
อ่าผู้ล่าเด้ผู้นี้อันนี้ผู้ล่า
ผู้ล่าและนี่
อืม
อันนี้สิบเอ็ด
ผู้นี้ติดผู้ใดผู้นี้ติดผู้นี้บ่
ผู้นี้ทิศผู้นี้
อื
ผู้ผู้นี้แหละทิศผู้นี้
ม โดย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 
ผู้บวชนั่นแหละทิศผู้นี้
อ่า เพิ่นก็อ่าทั้งมีผู้เพิ่นเนาะอย่าให้มาคบกันเบิดแต่ว่าอันน่ะผู้
ผู้บวช
อันผู้เอาเมียน่ะเอาเมียอยู่บ้านใดนะ
บ้านนาเก๋ง
บ้านนาเกง
โดย
อ๋อแต่เพิ่นมาบ่ได้บ่มื้อนี้หรือจั่งใด
มาบ่ได้แต่เพิ่นอยู่ดงพุ่น
เข้าไปดง
โดย
อ๋อเจ้าบ่ได้บอกเพิ่นบ่หรือว่าบอกอยู่
บอกกับเพิ่นค่าเวียกเพิ่นว่าบอกอยู่หันไปมาเพิ่นเพิ่นอยู่ดง
อืมขึ้นเรือนแม่ทั้งทีก็พอสิเสียสละเวลามาก็บ่ได้เนาะ
อืมโดย ไม่มาเพิ่นว่าค่าอยู่ดงเลย ไม่มา
อืมๆๆเอาโอเคซะบ่เป็นหยัง
มาผัดบ่ง่ายบ่มีรถมีรางเลยนะ
อืมบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง บัดนี้ก็เฮาสิให้เจ้าอันน่ะขอบบุญขอบคุณเพิ่นเด้อเจ้าของเงินทั้งซื้อที่แล้วก็เฮ็ดเรือนให้เจ้า
โดย โดย
ในมื้อนี้แหละก็คือครอบครัวแม่ภูเด้อ
อืม
อ่าคือเก่าหั้นแหละเนาะฝากให้เอื้อยอวยพรให้เพิ่นแหน่
โดย
เว้าซะนี่แหละ
สาธุเด้อแม่ผู้ได้อยู่ได้เซาน้ำทั้งดินทั้งเฮือนให้อยู่ดีมีแห้งให้กว้างให้กว้างให้มั่นให้ยืนให้หั่งให้มี เฮือนก็ได้เลยดินก็ได้น้ำแม่ผู้นี่ละให้อยู่ดีมีแห้งทั้งครอบทั้งครัวนะให้กว้างให้กว้างให้ไปให้มาทั้งไรละไปน้ำรถน้ำเฮือก็ให้เฮือนถึงซ่านเหตุอย่าพานมันอย่าเบียดเด้อแม่ผู้ว่าแต่ตะกี้น่ะไปคิดแล้วว่าสิได้เฮือนได้ซ่านซ้ำนี่มีแต่อยู่เฮือนน่ะเฮือนฮักก็จักสิไปอยู่ไสคันเพิ่นบ่สุขบ่ช่วยอันนี้ได้นะแม่ผู้แล้วว่าได้อยู่ได้เซาแล้วดีบกดีใจแล้วบัดนี้ให้อยู่ดีมีแห้งทั้งครอบทั้งครัวบ่ให้ไปให้มาทางใดละบ่ให้เป็นหยังแล้วมันไปทางใดไปน้ำรถน้ำเฮือขึ้นเหนือลงใต้ก็ให้เฮือนเฮือนถึงซ่านให้อยู่ดีมีแห้งเด้อยาย
โดย อืม อืม อืมสาธุ
สาธุให้กว้างให้กว้าง
ดีใจอยู่บ่บัดนี้เอ้ย
ดีใจในบัดจนให้
บ่
อืแต่ความทุกข์ความยากว่าอยู่พร้อมไปอยู่เพียงเดียวบ่เตียงเอ้ย
อืมนอนหลับอยู่บ่เมื่อคืน
ว่าแต่นอนไม่หลับลุกตั้งแต่สามโมง
อืมบ่
อือว่าแต่หัวใจเต้นตึกตึกตึกอยู่
อ๋อ อ๋อนอนอยู่ไสอยู่กระท่อมน้อยพุ่นล่ะ
อือ กระท่อมนั่นแหละ
อ๋อ
ว่าแต่นอนก็บ่หลับแล้วพลิกไปทางนั้นก็ดีใจในตั้งแต่เพิ่นมาเฮ็ดเฮือนได้นอนไม่หลับนะ
โดยๆบัดแลงก็นอนพี่ได้นี่เนาะ
ดีบกดีใจนี่แหละ โดยนอนนี่แหละบัดนี้ยัง
อืม ใช้เด้อนี่เด้อซื้อมาให้ใช้เด้อที่อยู่ที่นอนนี่ปูนอนโลด
โดยโดย ยังเว้าอยู่เว้านะหมู่แล้วสินอนแต่เว้นๆมื้อแลงนี่ว่าซั่นนะ
อืมโอ้ยนอนแต่เว้นแท้
เออ <laughs> ว่ามันดีใจนี่แหละ
มันสินอนหลับอยู่บ่นอนแต่เว้นกรกเรียแท้เห็นว่าก็ได้
รับ บ่รับก็มือตาแยงอยู่จังซี่แหละ
อืม โอ้เอาๆถ้าจัดไปสิเฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ดโลด
เฮ็ดบ่ได้บ่เคยได้บ่เตียงเอ้ยอือขอบอกขอบใจเจ้ากับผู้มาสัมภาษณ์กับบ่าวเอ้ยอยู่ดีมีแห้งกว้างให้กว้างไปน้ำรถน้ำเฮือกับไปไกลไปใกล้ฮอดเฮือนถึงซ่านเหตุอย่าพานมันอย่าเบียดนะได้ย้อนเจ้าเจ้าผู้มาสัมภาษณ์ก็ได้ได้ย้อนคู่คน
เออโดยๆๆ อืม โดยๆ
ทั้งสองภาย
โดยๆเอาจั่งใดก็ให้สู้ๆกับชีวิตแหละบัดนี้เด้อเพิ่นช่วยได้ส่ำนี้แล้วก็
อืมโดยสาธุอืม
อ่าพาลูกพาเต้าทำมาหากินเนาะอ่าโดย
อยู่ดีมีแฮง อืม สาธุอยู่ดีมีแฮง
อาอืม เอาจังไดก็บัดนี้เฮาสิขอตัวเดินทางไปต่อเด้อมีเวียกไปต่อเนาะได้มาร่วมงานนำเพิ่นพี่น้องก็
อืมโดยโดยสาธุอืม ขอบอกขอบใจหลายๆ
ยินดีนำเนาะบัดนี้ได้เฮือน
โดยในเฮือน
อ่าใหม่แหละพี่น้องเอ้ยกำลังใหญ่เนาะ
อืม อืม
มีทั้งนอกทั้งในเรียบร้อยมีสองห้องอีกกั้นห้อง
อืม อืม
เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยก็ถือว่าประตูภาคต่างเฮ็ดให้เรียบร้อยเนาะ
อยู่ดีมีแฮง
อืมก็คือระบบความ อันนี้ก็ปลอดภัยกว่าเก่าก็
โดย
ทนแข็งแรงกว่าเก่าเนาะ
ดีใจแล้วดีใจแล้วว่าแต่ไปทางใดตะกี้ว่าแต่เหมือนคนตาบอดว่าแต่เดียวใส่บ่เห็นมืดตึ๊บมาเว้ย
อืม โดยโดยโดย
นี่แหละแจ้งหูแจ้งตาแล้วบ้านนี้
โดยโดยโดย
วิทย์ขี่วิทย์เงี้ยวและวิทย์ดินวิทย์ดอนแล้วตะกี้เพียงคอยขึ้นคันใดก็ได้คือไอ้เว้านั่นแล้วอย่ามันหัก
อย่ามันหักบ่อืมโดยโดยโดย
อืมแล้วก็ไปคอไม้ได้วันให้เขาเฮ็ดให้คันใดก็ได้เฮ็ดว่าได้ซะนะ
อืมโดยโดย
อืมคอยขึ้นคานขึ้นนี่แหละ
อ่า
แล้วก็ขอบอกขอบใจแล้วโอ้ยดีบอกดีใจสา
เอา โดยโดยเอาถ้าอยู่ดีมีแฮงเด้อเด้อมาเฮาขอตัวเมื่อก่อนบัดนี้โดยโดยโดย
ธุอยู่ดีมีแฮงกว้างให้กว้าง
เอาโอเคเดี๋ยวเฮากลับก่อนเด้ออ้ายเด้อบัดนี้เด้อไปเบิดทุกคู่ทุกคน โดยโดย
เออลูกหลานอยู่ดีมีแฮง
โดย <laughs>
เออ ทางสะดวก
แซ่บอยู่บ่น้อ กินกินกิน
กินกินน้ำเดียว
<laughs>
แซ่บแล้วกินตัวไก่กินไม่เนาะ
เอา ชวนกินข้าวบ่คือไว้หน้าไปไปไปมันบัดนี้ <laughs>
สาวเกินละ
เอาสาวบกวนนะบัดนี้เฮาขอตัวกลับก่อนเด้อเด้อโดยโดยอยู่ดีโดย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  เดี๋ยวเพิ่นกินข้าวติดคอพี่น้องเอ้ยเพิ่นอายกล้อง <laughs> ผูกก็มีอยู่ทั้งลุ่มพี่น้องเอ้ยเนาะ ทั้งลุ่มน้ำแน่เพิ่นเพราะว่าเพิ่น หนาวพี่น้องเอ้ยก็ได้พิงแดดอยู่ลุ่มพู้นกระแจกกระจายเนาะ อ่า เพราะว่ามันบ่ได้ขึ้นเฮือนมันบ่คือแต่รุ่นก่อนๆน่ะมันร้อนพี่น้องเต็มอยู่ทั้งเฮือนเนาะ อันนี้เพิ่นก็อยู่ลุ่มเพิ่นแหละ กินตากแดดเด้อเนาะแม่เนาะโอ้แซ่บอยู่บ่เอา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 กินกิน <laughs>
หนาวอยู่เทิงมันหนาว
แม่น
อืมตั้งก็บ่ลงมาอยู่พี่ละ
<laughs> อืมขี้ขี้ฝุ่นเนาะ คนกุ้มๆมัน
คนรถ
โดยโดยโดยเอากินกินเชิญแซ่บเด้อเฮาบ่กวนละแซ่บบ่ล่ะ <laughs> กินบ่ปากบ่ติงเลยนี่เนาะ เอาเอาแซ่บอยู่บ่ทางนี้
แซ่บมันแล้วจ้าไก่
โดย อ๋อมีมีหัวมันนี่เนาะครูครูอยู่ กิลิกกิลิหัวมากองอยู่นี่เบิดนั่นนี่
หัวมันกองน้ำผู้ใหญ่
<laughs> โดยโดยเอากลับก่อนเด้อวันนี้เด้อโดยอยู่ดีมีแฮง โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็บ่เตียงสิขอตัวเดินทางกลับก่อนมื้อนี้พี่น้องเอ้ย อ่าก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณเนาะ ทางแม่ผู้พี่น้องของครอบครัวเพิ่นที่ได้สดได้สวยเนาะอ่าเอื้อยเรา อ่าจบบริบูรณ์เป็นที่เรียบร้อยบัดนี้เนาะพี่น้องเนาะก็ อ่าบ่เตียงก็สิขอเดินทางไปต่อบัดนี้พี่น้องเอ้ย ก็เพิ่นก็กระแจกกระจายอยู่ก็มาหลายอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ มาร่วมงานนำลาวก็แต่เพิ่นนั่งอยู่ลุ่มเพิ่นบ่ได้ขึ้นเทิงเรือนมันหนาวพี่น้องเอ้ย เอาโอเคสำหรับมื้อนี้บ่เตียงขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้บ่เตียงขอกล่าวคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องบัดนี้ก็บ่เตียงสิขอตัวเดินทางไปต่อเนาะพี่น้องเนาะไปเวียกต่อหั่นแหละพี่น้องเอ้ยก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณทั้งแม่ผู้และครอบครัวขอให้เจ้าอยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสุขใจไปตลอดชีวิตนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนเนาะเจ้าให้มาสำใดขอให้กลับคืนหาเจ้าร้อยเท่าพันเท่าสาธุเนาะทั้งแม่ผู้เพิ่นก็อยู่ดีมีแฮงเด้อแม่ผู้เนาะพร้อมครอบครัวพี่น้องเอ้ยแล้วก็ ขอให้เจ้าร่ำรวยกว่าเก่าเนาะเจ้าได้สดได้ช่วยเพิ่นก็ช่วยหลายพี่น้องเอ้ยในบ้านเฮาก็เนาะมีแต่เพิ่นช่วยหลายสำหรับครอบครัวไอ้เทพเนี่ยก็อ่าเบิดไปยี่สิบ สามสิบล้านผู้เพิ่นช่วยพี่น้องเนาะทั้งดินทั้งเฮือนพี่น้องเอ้ย ก็ถือว่าได้ครบแล้วแหละพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็ถือว่ายังพึ่งพาตัวเองได้บัดนี้พี่น้องเอ้ยสำหรับเอ้ยเทพเราพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาสำหรับมื้อนี้บ่เตียงขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันมื้อหน้าเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้บ่เตียงขอกล่าวคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเนาะ สำหรับมื้อนี้บ่เตียงขอตัวลาไปแล้วพี่น้องสบายดีพี่น้องบ๊ายบายเด้อพี่น้องเบิดสุขุทุกคนเนาะ